กิจกรรมของแม่บ้านตำรวจแต่เดิมนั้น การปฏิบัติงานยังคงเป็นชุมชนเล็กๆในส่วนของตนเอง จึงมีรูปแบบไม่ชัดเจนและไม่เป็นหนึ่งเดียว จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณหญิงวิจิตรา พันคงชื่น ภริยาพลตำรวจเอกมนชัย พันคงชื่น อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น จึงได้ก่อตั้งสมาคมแม่บ้านพิทักษ์ไทยเพื่อรวมกลุ่มแม่บ้านให้เป็นหนึ่งเดียว ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมแม่บ้านตำรวจ โดยมีท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์ ภริยาพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น เป็นนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจท่านแรก พร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินงานให้มีระเบียบแบบแผนเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้น ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมแม่บ้านตำรวจ สมาคมแม่บ้านตำรวจได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ มุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อสังคม ช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ และบำรุงขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว ซึ่งผ่านการวางรากฐานอย่างมั่นคงจากอดีตนายกสมาคมทุกท่าน นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจคนปัจจุบัน คุณรัตนาพร ศรีวลีพันธ์ พร้อมด้วยสมาชิกของสมาคม อันประกอบด้วยภริยาของข้าราชการตำรวจทุกระดับ ได้ร่วมกันสืบสานเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของสมาคม โดยการดำเนินงานต่างๆ ภายใต้วิสัยทัศน์ศูนย์รวมความร่วมมือร่วมใจ ช่วยกันส่งเสริมความเป็นอยู่ สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวตำรวจไทย โดยมุ่งเน้นการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้ว ยังทำงานด้านการพัฒนาสังคม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตการณ์ต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อาทิ โครงการเยี่ยมครูและนักเรียน ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบปัญหาด้านต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต จัดกิจกรรมจิตอาสา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ โดยมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จัดทำถุงปันรักปันห่วงใย ประกอบไปด้วยของใช้ที่จำเป็น ส่งมอบให้กับศูนย์พักคอย รองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ระหว่างรอโรงพยาบาล และผู้ป่วยแยกกักตัวที่บ้าน พัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวข้าราชการตำรวจ โดยมีโครงการต่างๆ เช่น ปั่นรักคาเฟ่ ที่ได้นำเมล็ดกาแฟ ผลผลิตจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมาเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ให้กับครอบครัวตำรวจ รวมถึงนำสินค้าจากแม่บ้านตำรวจทั่วประเทศมาวางจำหน่าย โครงการพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้เยาวชน สามารถนำความคิดสร้างสรรค์และทักษะที่ได้จากการเรียนรู้ไปต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพหรือรายได้เสริม โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษทางวิชาการด้านกีฬา ดนตรีและคุณธรรม โครงการส่งเสริมอาชีพให้แก่แม่บ้านตำรวจเพื่อสร้างรายได้เสริม โครงการจัดการขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เพื่อยกระดับสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวข้าราชการตำรวจที่พักอาศัยแฟลตตำรวจส่วนกลาง อีกทั้งการประสานความร่วมมือกับสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพในการปฏิบัติภารกิจต่างๆร่วมกัน โดยผ่านกิจกรรมอันเป็นประโยชน์และช่วยเหลือสังคมเป็นหนึ่งภารกิจที่สมาคมแม่บ้านตำรวจให้ความสำคัญอย่างยิ่งการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ สมาคมแม่บ้านตำรวจจึงเข้าเยี่ยมเยียนข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานที่ผ่านมา สมาคมแม่บ้านตำรวจปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนงานตำรวจด้วยความสามัคคี รับฟังความคิดเห็นและให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยกระจายหน้าที่เพื่อให้แม่บ้านตำรวจทุกภาคได้แสดงบทบาทอย่างเต็มศักยภาพในการดูแลครอบครัวข้าราชการตำรวจ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทุกนายมีขวัญกำลังใจ และสามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิ
สมาคมแม่บ้านตำรวจขอยืนหยัดทำความดี